สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม ของวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อ ของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปและดูแนวทางกันเลยนะครับ มัดรวมฮานอยท่านอาจารย์ให้รวยวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยวางรูดสองกับสี่ มาเช็คตัวรูดกันก่อน สองมาทั้งหมด หนึ่งครั้ง สองครั้งนะครับ สองมาสองครั้ง สี่ครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งนะครับ สี่มาสี่ครั้งนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตัวรูดวันนี้เดินดีนะครับ ทั้งของเลขราชและของอาจารย์ให้รวยนะครับ นะครับ เข้าไปนะครับผม นะครับ ของอาจารย์ให้รวยเข้าไปหกครั้งตัวรูด เลขราชก็เข้าไปหกครั้งนะครับผม แต่คู่เจาะคู่เน้นนั้นครับ เลขนาคราชเข้าไปสามคู่ ท่านอาจารย์ให้รวยเข้าไปสี่คู่ แถมยังเป็นคู่เจาะคู่เน้นทั้งหมดครับผมนะครับ นะครับ ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ดีใจด้วยครับผมนะครับ นะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยก็นะครับผม เปลี่ยนสูตรใหม่ลงให้ชมได้สองวันแล้วครับผม วันที่สิบนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ มาดูเมื่อวานครับ วันก่อนนู้นไม่ใช่เมื่อวานครับ เป็นครั้งแรกนะครับ นะครับ ตัวรูดเข้าไปหกครั้งนะครับผม แสดงว่าตัวรูดของท่านเข้าดีนะครับผมนะครับ สองวันเข้าหกครั้ง คู่เจาะนั้นครับผมนะครับ นะครับ ลงครั้งแรกก็เข้าคู่เจาะคู่เน้นไปนะครับผม สองคู่เลยนะครับผม เมื่อวานก็นะครับ เข้าคู่เจาะคู่เน้นไปสี่คู่นะครับ นั้นสูตรนี้ที่ลงให้ดูถือว่านะครับผม จับตาไว้ดีครับผมนะครับ สูตรนี้นะครับของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม นะครับ จับตาไว้ได้ดีแล้วก็ทำสถิติให้ดีนะครับผม ดูว่าภายหนึ่งเดือนนั้นสถิติมาแนวโน้มตัวไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี อย่างมากนะครับผม นะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ท่านอาจารย์ให้รวยให้รูดสองกับสี่นะครับสองกับสี่ เลขนาคราชให้รูดหกกับเจ็ดนะครับผม นะครับนะครับเมื่อนำตัวรูดมาชนกันนะครับ นะครับสองกับเจ็ดชนกันได้เจ็ดสี่ไปที่พิเศษนะครับ นะครับ เจ็ดสี่ปกตินะครับ แล้วก็ได้สี่สองนะครับผมนี่ครับตัวรูดชนกันนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวรูดชนกันสองกับสี่ นะครับ ก็ได้นะครับผมสี่เจ็ดนะครับผม นะครับสี่เจ็ดนะครับ นะครับ เอฟ ซี ลองนำไปวิเคราะห์ดูครับผมนะครับเลขราชไม่ทราบจริงๆว่าตัวใดจะมานะครับ เห็นว่านะครับเวลาพูดแล้วมันเห็นเป็นตัวนี้ก็พูดให้ฟัง แนะนำให้เก็บสถิติหนึ่งเดือนนะครับผมนะครับผม ซึ่งเลขแรกก็เพิ่งเห็นสูตรของท่านส่งมาให้เมื่อ ตามที่ได้เล่าสู่ฟังตั้งแต่วันที่เก้านะครับผมท่านเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ ที่เปลี่ยนสูตรใหม่เพราะท่านบอกว่า มันเข้าแค่คู่เดียวนะครับและตัวรูดเข้าน้อยนะครับผม แต่สถิติของท่านนะครับนี่ครับ ไม่เก๊นะครับผม เข้าวันละสามสี่นะครับผมคู่เจาะนะครับ แต่ท่านก็เปลี่ยนนะครับท่านบอกว่าเพื่อความหลากหลายนะครับนะครับดูเข้าไปหกคู่นะครับผม นะครับ เข้าไปสามคู่นะครับตัวรูดก็จะเข้าดีอยู่สี่คู่นะครับนี่คือสูตรเก่านะครับนำมาให้ชมนะครับเข้าไปสามคู่นะครับ เข้าไปสามคู่นะครับ เข้าไป เข้าไปหกคู่นะครับผมนะครับ เข้าไปสามคู่นะครับ เข้าไปสี่คู่นะครับผม นะครับเข้าไปสี่คู่นะครับ แต่ท่านก็บอกว่า หลากหลายครับอยากให้เปลี่ยนนะครับผมก็เปลี่ยนให้นะครับผมนี่ครับ ตรงนี้เป็นคลิปที่สองที่ทำให้ชมนะ ก็ปรากฏว่าเข้าไปทั้งหมดสี่คู่เจาะนะครับเข้าไปที่สองแปดกาชาดนะครับตรงนี้ เข้าไปที่เจ็ดสี่ พิเศษตรงนี้ เข้าไปที่ปกติสี่เจ็ดนะครับผมตรงนี้ แล้วเข้าสี่สองนะครับทั้งหมดเข้าไปสี่คู่คู่เจาะคู่เน้นด้วยครับผม ตัวรูดหกครั้งนะครับ นะครับดีใจ เอฟ ซี ด้วยครับผมที่นะครับติดตามนะครับผม นะครับ นะครับแล้วก็ มีโชคมีลาภกับอาจารย์ให้รวยและเลขนาคราชนะครับ มาดูต่อครับผมวันที่สิบเอ็ดเมษายนท่านปล่อยอะไรเป็นแนวทางไว้ให้นะครับผม <coughs> อให้รวยนะครับผมแม่นมากนะครับผม อให้รวยนะครับ นะครับผม นะครับวันที่นะครับ สิบเอ็ดนะครับผมสิบเอ็ดนึกว่าสิบสองแล้วนะครับ เอ้าบอกสิบเอ็ด ยังเขียนสิบสองนะครับผมขออภัยนะครับ สิบเอ็ดนะครับผม เมยอนะครับ นะครับผมหกแปด นะครับผมขออภัยนะครับ มัดรวมนะครับผม มัดรวมฮานอยนะ มัดรวมฮานอย <coughs> นะครับ ท่านวางรูดไว้ศูนย์กับสอง ศูนย์กับสองนะครับ คู่เจาะท่านวางไว้ ห้าหก นะครับอย่าลืมทำสถิตินะครับ เอฟ ซี นะครับผม เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับที่เลขราชพูดนะครับ ไม่ให้เชื่อนะครับผมแต่ให้ทำสถิติไว้เองนะครับผม ว่าไปตาม สถิติดีกว่านะครับผมนะครับ ครับหกเจ็ดนะครับผม หกแปด หกศูนย์ หกสอง เจ็ดแปดครับ นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดสอง ศูนย์สองครับผม เอฟ ซี นะครับผม นะครับ ของท่านอาจารย์ให้รวยก็เข้าดีนะครับผมนะครับ เปลี่ยนสูตรใหม่ได้วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ นะครับพร้อมๆกันกับเลขนาคราชนะครับ เลขราชก็เปลี่ยนเหมือนกันเพราะท่านบอกว่าหลากหลายนะครับ แต่เลขราชมีสูตรของเลขราชอยู่แล้วนะครับมีเยอะมากนะครับผมนะครับ นะครับเมื่อ สมัยที่เลขราชเป็นวัยรุ่นนะครับผมเป็นวัยรุ่นนะครับ ได้ไปทำความรู้จักนะครับได้รู้จักอาจารย์ ชาว เชื้อสายจีนนะครับคนจีนนะครับผมท่าน แนะนำนะครับท่านแนะนำนะครับ นะครับตอนนั้นนะครับผม ได้มีโอกาสรู้จักนะครับผม ก็ขอบคุณขอบใจ อาจารย์ท่านนั้นด้วยนะครับผม เป็นความรู้ครับผม เอามาแบ่งปันกันนะครับผม นะครับมาดูครับท่านอาจารย์ให้รวยเน้นไปที่ตัวใดนะครับ อาจารย์ให้รวยเน้นไปที่ ห้าหกห้าสอง หกเจ็ดหกสอง หกแปดศูนย์สองนะครับเน้นให้หกคู่ เอาละครับผม เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ท้ายนี้ เลขนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม สวัสดีครับ